ประเทศไทย ใครๆก็ยอมรับว่าอุดมสมบูรณ์ เราพัฒนาประเทศมาหลายสิบปี จนเศรษฐกิจเติบใหญ่ขยายตัว ชาวต่างชาติพากันหลั่งไหลมาเที่ยวชมแผ่นดินโบราณแห่งนี้ และเก็บรับความประทับใจกลับไปอย่างทั่วหน้า แต่ถามว่าในปัจจุบัน คนไทยอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับรอยยิ้ม ที่เราใช้ต้อนรับผู้มาเยือน ภายใต้พื้นผิวของความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและการค้าระหว่างประเทศ ตลอดจนความเจริญทางวัตถุที่โผล่ผุดอยู่ทั่วไป คือความพังพินาศของชีวิตในชนบท การล่มสลายของชุมชนท้องถิ่น ตลอดจนการอพยพเข้าเมืองของบรรดาผู้ยากไร้ คนไทยทุกวันนี้มีชีวิตที่ต่างกันอย่างเหลือเชื่อ แม้ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจจะสร้างความมั่งคั่งให้กับคนจำนวนหนึ่ง แต่ประชากรไทยอีกจำนวนมากก็ยังคงต้องใช้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบ ดิ้นรนหาความอยู่รอดไปวันๆทรัพย์สินประมาณ70%ของประเทศ อยู่ในการครอบครองของคนเพียง 20% ขณะที่กลุ่มคนจนสุด20%ของประชากรมีส่วนแบ่งในทรัพย์สินของประเทศเพียงแค่ 1% เท่านั้น คนไทยประมาณ 5,400,000 คน มีรายได้เดือนละไม่ถึง 1,500 บาท และถูกจัดว่าเป็นคนยากจน ที่มีรายได้ไม่เพียงพอในการดำรงชีวิต ที่ดินทำกินนับเป็นทรัพยากรสำคัญที่มีการถือครองอย่างเหลื่อมล้ำมากที่สุด ที่ดินส่วนใหญ่อยู่ในมือของคนส่วนน้อย เกษตรกรไทยจำนวนมากถึง 1,500,000 ครอบครัว ไม่มีที่ดินเลย หรือมีที่ดินไม่พอทำกิน ยังไม่ต้องเอ่ยถึงการถูกเบียดยึดทรัพยากรอื่นๆ ซึ่งเกิดจากการขยายตัวของการค้าและอุตสาหกรรม ความเสียเปรียบนานาประการ ทำให้ชาวไร่ชาวนาต้องตกเป็นหนี้สิน เฉลี่ยแล้วถึงรายละ 170,000 บาท ที่ผ่านมาเกษตรกรที่มีหนี้สินเช่นนี้มาลงทะเบียนขอความช่วยเหลือจากรัฐถึง 6,300,000 คน แต่รัฐก็ช่วยแก้ปัญหาได้เพียง 10,000 กว่าราย สำหรับผู้ที่หนีความยากจนในชนบทเข้ามาเป็นแรงงานรับจ้างในเมือง ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าใด60%ของลูกจ้างในภาคเอกชน มีรายได้ไม่ถึง 6,000 บาทต่อเดือน ในขณะที่ข้าวปลาอาหาร ล้วนต้องใช้เงินตราไปแลก แน่ละ ความด้อยโอกาสทางเศรษฐกิจ มักนำไปสู่ความด้อยโอกาสในเรื่องอื่นๆด้วย ดังจะเห็นได้ว่าในระบบการศึกษาแบบแพ้คัดออก เด็กที่เข้าเรียนชั้นประถมปีที่ 1 ทั่วประเทศ มีเพียงไม่ถึงครึ่งที่ได้เรียนต่อจนจบชั้นมัธยม ที่ได้เข้ามหาวิทยาลัยยิ่งมีจำนวนน้อยลงไปอีก ประชากรไทยในวัยทำงาน 20 ล้านคน มีการศึกษาในระดับประถมหรือต่ำกว่า ในจำนวนนี้มีถึงประมาณ 1 ล้านคน ที่ไม่มีการศึกษาใดๆ ถามว่าเราจะออกจากวงจรแห่งความเหลื่อมล้ำเช่นนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่น เราคงต้องยอมรับว่าความเหลื่อมล้ำเป็นผลพวงของความไม่เป็นธรรมในหลายๆด้าน เช่นในด้านรายได้ และในด้านการจัดสรรทรัพยากร แต่ถ้ากล่าวอย่างถึงที่สุดแล้วความไม่เป็นธรรมทั้งปวง ล้วนมีรากฐานมาจากความสัมพันธ์ทางอำนาจ การมีพื้นที่ทางอำนาจไม่พอเพียง ทำให้คนไทยหลายหมู่เหล่า ต้องแบกรับความหนักหน่วงของชีวิต อย่างไร้ทางเลือก
แต่วันนี้เป็นความเดือดร้อนของคนที่เป็นเกษตรกรวันนี้ท่านบอกว่า
คนยากคนจน และคนที่เสียเปรียบทุกหมู่เหล่า ต่างก็ไร้อำนาจในการจัดการชีวิตตัวเอง ไร้อำนาจต่อรองในความสัมพันธ์กับฝ่ายรัฐและฝ่ายทุน
ขอให้มีการศึกษาก่อน
เช่นนี้แล้ว
การให้ข้อมูล
หนทางใดๆที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทย จึงหนีไม่พ้นที่จะต้องเพิ่มอำนาจให้กับประชาชน
มีสิทธิ์ที่จะแสดงว่าเจ้าของนี่
หนีไม่พ้นที่จะต้องกระจายอำนาจ จากส่วนกลางไปสู่ชุมชนท้องถิ่นหรือกลุ่มคนที่ด้อยโอกาส ประเทศไทย จำเป็นต้องมุ่งไปสู่การลดอำนาจของรัฐ และเพิ่มอำนาจให้กับสังคม กล่าวอีกแบบหนึ่งก็คือ การปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางอำนาจ เป็นทั้งจุดหมายและยุทธศาสตร์ในการปฏิรูปประเทศไทย แต่ก็แน่ละ การปฏิรูปที่ยั่งยืนย่อมไม่ใช่เรื่องของอำนาจเพียงอย่างเดียว หากยังรวมถึงการปรับเปลี่ยนโลกทัศน์ของผู้คนด้วย เราจำเป็นต้องมีจินตนาการใหม่ เกี่ยวกับชีวิตที่ดีและสังคมที่ดี ชีวิตของคนไทย ควรจะมีศักดิ์ศรีและเท่าเทียมกันในฐานะความเป็นมนุษย์ ทุกคนควรมีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตน ทั้งในทางกาย ใจ ภูมิปัญญา และจิตวิญญาณ เราควรได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ตามวิถีวัฒนธรรมแห่งสันติภาพ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีภัยคุกคามใดๆ อย่างไรก็ตาม การที่ประเทศไทยจะก้าวไปสู่คุณภาพชีวิตเช่นนั้นได้ ทั่วทั้งสังคมจะต้องเข้ามาช่วยกันแบกรับ เอาธุระสะสาง และร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง เราจำเป็นต้องปรับความคิดให้ยอมรับว่าการพัฒนาสังคมนั้นอาจมีได้หลายเส้นทาง ไม่จำเป็นต้องถูกกำหนดมาจากส่วนกลาง หรือเน้นแต่การเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว เราอาจต้องย้ายวิธีคิด จากครอบงำและสั่งการ มาเป็นมุ่งประสานและเชื่อมร้อย
ทุกคนก็คืออยากศึกษานะคะ เห็นบ่
เพื่อเปิดโอกาสให้ความหลากหลายได้ผลิบาน และภราดรภาพได้ปรากฏเป็นจริง ที่สำคัญคือ เราจำเป็นต้องเชื่อมั่นว่าชุมชนท้องถิ่นและภาคประชาชนโดยรวม จะสามารถรับโอนอำนาจจากรัฐ มาบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ในหลายๆด้าน
เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าคน
ประตูน้ำไปอยู่แล้วพี่น้อง
การลดอำนาจรัฐมิได้หมายความแค่กระจายอำนาจไปสู่หน่วยราชการในท้องถิ่น หากหมายถึงการเพิ่มอำนาจให้ประชาชนอย่างแท้จริง หากสังคมไทยยอมรับชุดความคิดเหล่านี้ ก็นับว่าการปฏิรูปประเทศได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว